ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาอาตมาก็น้อมรับนะฮะว่าอาตมาก็ถูกมติมหาเถรสมาคมท่านได้ตักเตือน เรื่องการไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อันนี้แหละที่อาตมาพูดว่ามันแยกไม่ออกระหว่าง บ้านเมืองกับการเมืองมันเป็นอย่างไร อาตมาคิดว่าความเดือดร้อนของพระสงฆ์โดยรวมความเดือดร้อนของชาวบ้านโดยรวม และสิ่งที่พระสงฆ์พูดโดยปราศจากอคติเนี่ย เป็นสิทธิอันชอบธรรมที่ควรจะพูดได้ อาตมาคิดว่าเรื่องใหญ่ ที่ มหาเถรสมาคมก็ตามทีนะฮะ ที่ท่านห้ามไว้ในข้อ ในในในข้อบังคับของมหาเถรสมาคมเนี่ยนะในในในระเบียบมหาเถรสมาคมเนี่ย ห้ามพระสงฆ์ยุ่งการเมืองเนี่ยที่จริงแล้วก็ต้องพูดให้ชัดสองอย่างตัวอาตมาเองถือเรื่องนี้เป็นสำคัญ ถือเรื่องว่าอันไหน ถ้าเป็นเรื่องของบ้านเมืองเนี่ย อาตมาคิดว่าเรื่องนี้ พระสงฆ์ควรที่จะพูดได้ควรที่จะยุ่งเกี่ยวได้ อาตมาถือเรื่องบ้านเมืองเป็นหลักอันนี้แหละเป็นสิ่งที่มันเป็นข้อพิพาทมันเป็นเส้นแบ่งและมันเป็นจุดที่มันยังไม่ลงตัวกันสักที มันไม่ลงตัวเลยในเรื่องนี้ในเรื่องที่ว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่า การเมืองอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าบ้านเมืองเช่นอาตมาคิดว่าทุกวันนี้ที่อาตมาทำอยู่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด มาเนี่ยอย่างปี ห้าเจ็ด ห้าแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด เนี่ย อาตมาก็ ถูกข้อกล่าวหาหนึ่งว่าการเมือง แต่ข้อกล่าวหาหนึ่งก็คือฝ่ายตรงข้ามก็มองว่าอาตมาเนี่ยเป็นฝ่ายที่พิทักษ์ ปกป้องมหาเถรสมาคมใช่ไหมอันนี้มองต่างแล้วนะ ถ้าปกป้องมหาเถรสมาคมแล้วจะไปเกี่ยวอะไรกับการเมือง เพราะว่าคณะกรรมการปฏิรูปในสมัยนั้นขออภัยนะฮะที่พูดถึงท่านคือท่านไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานเนี่ย ท่านเอาอำนาจทางการเมืองมาแต่จะมาปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา และนำไปสู่สิ่งที่คนทั่วไปในยุคนั้นพูดว่า set zero มหาเถรสมาคม อันนี้อาตมาได้ปกป้องจนจนเรียกได้ว่า มีบาดแผลเวอะหวะ และก็มีคดีความมีอะไรมากมายและก็ได้ชื่อได้โดนฝ่ายตรงข้ามบอกว่าเป็นฝ่ายที่ปกป้องมหาเถรสมาคม แต่พอมาถึงวันนี้เมื่อไม่นานมานี้ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาอาตมาก็น้อมรับนะฮะว่าอาตมาก็ถูกมติมหาเถรสมาคมท่านได้ตักเตือน เรื่องการไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อันนี้แหละที่อาตมาพูดว่ามันแยกไม่ออกระหว่าง บ้านเมืองกับการเมืองมันเป็นอย่างไร แต่มาคิดว่าความเดือดร้อนของพระสงฆ์โดยรวมความเดือดร้อนของชาวบ้านโดยรวม และสิ่งที่พระสงฆ์พูดโดยปราศจากอคติเนี่ย เป็นสิทธิอันชอบธรรมที่ควรจะพูดได้ อันไหนที่บ้านเมืองเดือดร้อนอันไหนที่ประชาชนเดือดร้อนและอันไหนที่พระสงฆ์พูดเพื่อให้สติพูดเพื่อให้แนวทางโดยปราศจากอคติเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบธรรมที่พระสงฆ์ควรจะพูดได้ แต่เรื่องการเมืองเนี่ยอาตมาแยกออกไปเช่นว่าการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเช่นตั้งแต่เลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเทศบาลสจสส สวเป็นต้น อันนี้แหละที่ห้ามว่าพระควรไม่ยุ่งกับการเมืองมันควรจะเป็นประเด็นนี้ เช่นในชาวบ้านเนี่ยพระเป็นเจ้าวาดถ้าไปถือข้างใดข้างหนึ่ง ในการเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดชนะก็ดีใจฝ่ายแพ้ก็ไม่เข้าวัดก็มีผลกระทบต่อศรัทธาในพระศาสนาอันนี้จำลองภาพเล็กมาจนถึงภาพใหญ่ ถ้าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ถือไม้หรือเดินหาเสียงเดินใบปลิวให้กับสส ให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นภาพไม่งามและจะนำความแตกแยกมาสู่ผู้คนเพราะว่าคนในสังคมเนี่ย ก็ไม่รู้ใครดีไม่ดีแต่เขามาถึงก่อนเขาเป็นลูกศิษย์ก่อนแล้วหาเสียงให้ก็ไม่เหมาะ แต่ว่า อันนี้อาตมายอมรับแต่เรื่องของฝ่ายบ้านเมืองเนี่ยควรจะเห็นใจพระสงฆ์ส่วนหนึ่งที่ท่านอยู่ในสังคมที่ท่านได้รับผลกระทบจากสังคมและที่หลายรูปหลายองค์ที่มีความรู้หลายรูปหลายองค์ที่อยากจะพูดอยากให้สติอยากให้ให้เตือนใจ อาตมายืนยันนะว่าที่ผ่านมาอย่างน้อยสี่รูปรวมทั้งอาตมาด้วยที่ได้รับ มติจากมหาเถรสมาคมเรื่องเตือนเรื่องพระสงฆ์ยุ่งกับการเมืองเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาใดๆน้อมรับแล้วก็รับด้วยความเคารพแต่ว่าอยากอธิบายความในฐานะพระผู้น้อยว่าบ้านเมืองทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปไกล มันเปลี่ยนแปลงไปมากและเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับพระพุทธศาสนา เราไม่ได้สร้างความแตกแยกให้พุทธศาสนาไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับพุทธศาสนาเพียงแต่พูดบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นทุกข์ของผู้คนในบ้านในเมืองเท่านั้นเอง แล้วก็พูดให้เห็นว่าสิ่งอันนี้คือปัญหาและทางออกของปัญหาคืออะไร แต่มาว่าเรื่องนี้ก็อยากจะอธิบาย อยากอธิบายความเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ทุกวันนี้มีปัญหาไหมไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าอยากให้แยกให้ออกระหว่างคำว่า บ้านเมืองกับการเมืองมันมีเส้นแบ่งกันได้อยู่ ถ้าเราแบ่งแยกเส้นสองเส้นนี้ได้แล้วเดินไปทั้งสองเส้นได้อย่างมีประสิทธิภาพพระสงฆ์จะมีคุณค่าในสังคมมากกว่าด้วยซ้ำไป มากกว่าที่จะกล่าวหาว่านำความเสื่อมเสียมาสู่พระพุทธศาสนา เรื่องนี้เป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นะฮะจะเห็นว่า เมื่อพรรษาสุดท้ายของพุทธองค์เนี่ย พระเจ้าวิทูธภะจะยกทัพไป จากเมืองโกศล นะแล้วจะไปล้างแค้นศากยะซึ่งเป็นตระกูลของพุทธเจ้าอันนี้ชัดเจนเลย แล้วพระพุทธองค์ทรงพูดแบบภาษาชาวบ้านคือแก่มากแล้วพระพุทธองค์ทรงชราภาพมากแล้วและเป็นพรรษาสุดท้ายของพระองค์จากนี้ไปพระองค์ก็เสด็จเวสาลีและก็ออกจากเวสาลีจำพรรษาแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานที่สารวโนทยาน ระหว่างที่วิทูธภะยกกองทัพไปเนี่ยท่านไปห้ามสองครั้ง ท่านไปห้ามสองครั้ง แล้วก็ไปอยู่ที่ร่มไม้ที่มันกิ่งก้าน ไม่มีกิ่งก้านบาง วิทูธภะยกทัพมาเห็นก็ถามว่าพุทธองค์ทำไมมาอยู่ที่ร้อนพระองค์ทำไมมาอยู่ที่ร้อนทำไมไม่เข้าร่มไม้ชายคาที่มันร่มหนาแล้วก็มันนำความเย็นมาสู่พุทธองค์พุทธองค์ก็บอกว่าวิทูธภะความเย็นอะไรก็ไม่เย็นเท่ากับญาติพี่น้องอันนี้รู้เลยวิทูธภะรู้เลยพระเจ้าวิทูธภะรู้ยกทัพกลับไป ครั้งที่สองอีกก็มาเจออีกก็กลับไป ครั้งที่สามพุทธองค์คิดว่า เอาไม่อยู่แล้วเป็นเวรเป็นกรรม กันท่านก็ปล่อยอันนี้แปลว่าอะไรการเมืองหรือบ้านเมือง แปลว่าการเมืองหรือบ้านเมืองอันนี้พระพุทธองค์นะพระพุทธองค์ แม้แต่สมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็เคยถือตะเกียง เข้าไปในบ้านและเข้าไปในที่อันสูงอันนี้พวกเราก็รู้กันอยู่ ทุกวันนี้พระสงฆ์อาตมาก็คิดว่ามันยังไม่ได้ล้ำเส้นเรื่องนี้ ยังไม่ได้ล้ำเส้นเรื่องนี้เพียงแต่ว่า เวลาพูดเนี่ยมันจะทำเหมือนสมัยโบราณไม่ได้มันก็ต้องผ่านสื่อผ่านโน้นผ่านนี้ไป ก็ยังอยู่ในจุดที่ ถ้าส่วนตัวนะแต่ว่า ถามว่าเคารพมติไหมเคารพแต่ว่าโดยส่วนตัวอาตมาเห็นว่าเราก็ยังอยู่ในเขตอยู่ในชายคาของเราที่พอจะแสดงความคิดเห็นได้ที่พอจะให้สติได้ที่พระสงฆ์เป็นส่วนหนึ่งของคนในสังคม พระสงฆ์เป็นส่วนหนึ่งของผู้คนในบ้านนี้เมืองนี้และไม่ได้พูดอะไรเกินเลยที่มันน่าเกลียด ที่มันเข้าข้างที่มันแดกดันที่มันเสียดสีแต่ว่าพูดที่ให้สติว่าไอ้เรื่องนี้คนเดือดร้อนนะวิธีทำควรจะแบบนี้นะมันก็สะท้อนอยู่อย่างเงี้ยอาตมาคิดว่ายังอยู่ในจุดที่พอรับได้นะถ้าส่วนตัว อาตมาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญขอบคุณนะที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในยุคสีเสื้อ นะฮะเราอยู่ในยุคกีฬาสีนะพอเราอยู่ในยุคกีฬาสีเนี่ย ผู้คนถูกแบ่งแยกว่าฝั่งทางนี้เป็นสีนี้ฝั่งทางนี้เป็นสีนี้และพระก็ถูกแบ่งแยกว่าฝั่งนี้เป็นสีนี้ โดยเฉพาะพระที่ถูกอย่างอ้าวอย่างอาตมานี่ก็จะถูกขุดมาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไล่มาเรื่อยใช่ไหมฮะพอมาพูดเรื่องนี้ปุ๊บก็จับโยงกลับไปทันทีพอมาพูดเรื่องนี้ปุ๊บก็กลับโยงไปกลับไปทันที ส่วนพระบางรูปที่ท่านมาพูดใหม่ ถ้าพูดเข้าข้างนี้ ถ้าถ้าพูดเห็นใจทางฝั่งนี้ก็ถูกมองว่าเป็นพวกนี้และก็รังเกียจพวกนี้ถ้าพูดเห็นใจฝ่ายนี้ก็ถูกมองลักษณะเดียวกันย้อนสอนกันไปย้อนสอนกันมาแต่มาว่า ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ได้ถามก็คือเราอยู่ในยุคกีฬาสี ก็ต้องทน ทนอย่างนี้แต่ว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่พระสงฆ์ได้แสดงออกสิ่งที่พระสงฆ์พูดเนี่ยเป็นเรื่องของความห่วงใยของบ้านเมืองและประชาชน อยากให้บ้านเมืองมันดีขึ้นอยากให้บ้านเมืองมันพัฒนาขึ้นอยากให้สังคมประเทศชาติ มันพัฒนาเหมือนอย่างนานาอารยประเทศ แม้แต่การปกครองก็เหมือนกันนะอาตมาคิดว่าพระก็ควรจะพูดได้ เพราะในพุทธศาสนาก็พูดถึงอธิปไตยสาม ใช่ไหมพูดถึงอธิปไตยสาม ในในทางบ้านเมืองเนี่ยเราก็ควรจะพระก็ต้องพูดได้ว่า ธรรมาธิปไตยอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตย ใช่ไหมฮะแล้วก็พูดถึงอธิปไตยสามทีนี้สิ่งที่พุทธศาสนายกย่องที่สุด ธรรมาธิปไตย ก็คือธรรมะคือความถูกต้อง ทุกวันนี้จะแปลว่าเป็นประชาธิปไตยก็ไม่ว่า สมัยปกครองในสมัยลิจฉวีเนี่ยกษัตริย์ลิจฉวีปกครองในระบบสามัคคีธรรม ที่เอากษัตริย์ทั้งแปดวงเนี่ยมารวมกันแล้วก็โหวตแล้วก็ปกครองแล้วมีรัฐสภาเรียกว่าสามัคคีธรรมถ้าปัจจุบันนี้เขามาเพิ่มว่า อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตยปัจจุบันนี้มาเพิ่มเป็นคณาธิปไตย คือถือตนถือพวกพ้องเหมือนกษัตริย์ลิจฉวี อย่างนี้ก็พูดแต่มาคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหาย เป็นเรื่องที่พูดได้แล้วทุกวันนี้พระก็มีความรู้ก็เรียนอันโน้นอันนี้มาเรียนพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ก็สามารถจะพูดได้ว่า ในบ้านเมืองโดยทั่วไปการปกครองที่คนทั่วโลกยอมรับคืออะไร ที่คนส่วนโลกส่วนใหญ่ของโลกไม่ยอมรับคืออะไรและบ้านเราวันนี้ควรจะปกครองแบบไหนควรจะเดินไปแบบไหนเพื่อให้โลกเขายอมรับเพื่อการค้าขายกับชาวโลกเพื่อการติดต่อ connection กับชาวโลกและมันจะนำพาความเจริญมาสู่บ้านเมืองมาสู่ประเทศชาติและประชาชนจะกินดีอยู่ดีและบ้านเรากำลังประสบปัญหาใหญ่ที่สุดคือความยากจน เรายังไม่พ้นกับดักของ รายได้ปานกลาง และเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพ้นกับดักนี้ไปได้อย่างไร แล้วก็ยังมองไม่เห็นแล้วจุดห่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็มากขึ้นแต่มาคิดว่าสิ่งเหล่านี้พระพูดได้ จิตที่เป็นเมตตาและก็ไม่มีอคติเท่านั้นเอง อันนี้อันนี้ต้องแยกแยกเป็นกรณีไป คือพระเนี่ยอย่างที่อาตมาว่าถ้าไม่มีอคติเสียอย่างนะพูดด้วย แสดงออกด้วย เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเนี่ยสังคมมองออกสังคมมองออกเลย สังคมมองออกว่าท่านมีเจตนาอะไร และบางรูปบางท่านอาจจะอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นโลกโซเชียลเนี่ยเพื่อ มาเป็นโน้นเป็นนี้แล้วมีชื่อเสียงในสังคม โดยที่คนวัยกลางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปแต่ดังในหมู่วัยรุ่นเนี่ย อันนี้ต้องระวังอาตมาคิดว่าระวัง การเกาะกระแสการตามกระแส ที่เรียกว่า โล โลกาภิวัตน์เนี่ยนะที่ตามกระแสไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ต้องระวัง ต้องระวังนะต้องยึดหลักให้ดีต้องมั่นให้ดีอย่างที่อาตมาว่าว่า ต้องไม่มีอคติถ้าไม่มีอคติแปลว่าเรามาอยู่ฝ่ายไหนแล้ว คนก็มองออกปากเนี่ยพูดได้ ปากพูดว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นกลางเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แต่การพูดการกระทำและการปฏิบัติมันจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ และการพูดของพระเนี่ยมันเป็นการพูดเพื่อทำลายล้างเขาเป็นการพูดเพื่อ รีดเครดิตเขาเนี่ยหรือเป็นการพูดที่ประกอบด้วยเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมอันนี้อาตมาคิดว่าสังคมมองออกเพราะต้องระวัง ต้องระวังเรื่องนี้พระที่ ที่ท่านทำแบบนี้ต้องระวังเพราะว่าการตามกระแสเนี่ย โลกาธิปไตยหรือโลกาภิวัตน์เนี่ยเอาโลกเป็นใหญ่ ถ้าเราไม่เอาธรรมาธิปไตยคือเอาความถูกต้องเอาธรรมะเป็นใหญ่แต่เอาโลกาธิปไตยเป็นตัวตั้งเนี่ยอันนี้ต้องระวังให้ดี อันนี้ต้องระวังให้หนัก เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เพราะมันตามกระแส มันไม่เป็นไปตามหลัก ที่อาตมาพูดไว้เมื่อสักครู่นี้ น่าห่วงมากอ่าน่าห่วงมากอาตมาจึงคิดว่าอย่างโลกสมัยใหม่เนี่ย มันดังได้ชั่ววินาทีแล้วดับได้ชั่ววินาที และการเอาวิธีการ ที่มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาสร้างชื่อเสียงมาสร้างมูลค่าเพิ่มมาสร้างรายได้มากมายโดยขาดสติโดยขาดสติอันนี้สำคัญมากพุทธศาสนาจึงสอนเรื่อง สติไว้ให้กำกับไว้สติสัมปชัญญะกำกับเรื่องเหล่านี้ไว้เพราะเราไหลบ่าไป ชาวบ้านเดี๋ยวนี้ ถ้าใคร อยากดังหน่อยทำอะไรหน่อย ในทางที่แผลงๆในทางที่ไม่ควรแต่ดังมีชื่อเสียงพอดังมีชื่อเสียงแล้วสิ่งที่ติดตามมาคืออะไรคือรายได้ คือรายได้คือสินค้าคือความเคลื่อนไหว อันนี้อันนี้อาตมาว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงเพราะว่า สังคมเราเนี่ยไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้มีสติ ไม่ได้มีเหตุมีผลเท่าที่ควร ก็เข้ากับหลักที่อาตมาว่านะคือ อ่าเป็นไปตามโลกไหลไปตามกระแส แล้วในที่สุดก็จะนำความไม่จริงแล้วก็เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาเป็นเครื่องมือทางการค้ามาเป็นเครื่องมือทางการ หาเงินหาทองซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวในสังคมนี้ นะอาตมาคิดว่ากรณีนี้มีมากแล้วน่ากลัว ถ้าถามว่าพุทธศาสนาทำอย่างไรสอนอย่างไรต้องต้องให้มีสติ ต้องให้มีสติแล้วก็ คิดกันให้รอบคอบ ถ้าจะคิดให้ลึกในทางพุทธศาสนาก็คิดแบบแยบยลคือคิดแบบโยนิโสมนสิการแต่ว่าเอาเบื้องต้นก่อนว่าให้มีสติ ให้มีสติง่ายๆอย่าไปเที่ยวหลงอย่าไปเที่ยวเพลิดเพลิน อย่าไปเที่ยวเห็นอะไรแวบๆแล้วว่าใช่ นะเดี๋ยวจะตกเป็นเครื่องมือ เดี๋ยวจะมีหนึ่ง สอง สามตามมาซึ่งอย่างที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นใครบ้างแต่มีอยู่ในสังคม